สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้ลุสลากลับมาที่วัดดอนสวรรค์นะคะจำปาดงหมู่6มาอัปเดตหอระฆังให้ได้รับชมกันนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ วันนี้ทีมช่างก็ได้มาทำการเก็บสีนะคะ ทาสีให้สวยงามยิ่งขึ้นนะคะ โอ้โห มีการตกแต่งนะคะ มี ติด นะคะถามช่าง อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าเผือจ้ะอันนี้นะ
สมัยนี้
จะเป็นลายไหมนี่
ลายสนุอันนี้ลายสนุ
เพิ่นเอิ้นว่าเผือ
ลายสนุ
ลายสะดุ
ลายสนุไม้
เครื่องไส้กูเครื่องหยัง
เออเป็นเฮาฮอกว่าปัจจัย เป็นเฮาฮอกเดิน
ลายสนุ
มีติดเชิงชายนะคะ ลายสลุ ช่างเพิ่นว่าลายสลุค่ะ เชิงชาย
ปัจจัยลายสะดุ
ท่านแล้ว
ทีมช่างทาสีนะคะ อันนี้ทีมช่างจาก พ่อชาวบ้านนะคะ
อ๋อก็เพราะว่าสิไหวขึ้นเลยได้เพราะว่าสิ
มาร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ ทาสี
นอนมาย่านหมู่นี่ปะ
หอระฆังให้สวยงามนะคะ
มาไหวหมู่มีผู้ได้ผู้ช่วยไหว
ติดระฆังแล้วนะคะข้างบน
ครับมีได้เพื่อซอดมาทุกคนเลยสีสันก็ได้ เดี๋ยวอยู่กับสร้างมีเห็นได้สองคนเลย
เอาเฮ้ยน้อยลงมาให้พ่อเลย
รอบๆบริเวณศาลาข้างๆศาลากับ มีการปรับลง ดินนะคะเคลียร์พื้นที่ ก็ยังเหลือตกแต่งประดับดอกไม้ต้นไม้นะคะ ตอนนี้ก็เก็บงานที่ศาลาก่อนค่ะ ทาสีให้สวยงามก่อนนะคะ เตรียมให้เสร็จก่อนวันงานที่ 6 มกราคมนี้นะคะ งานฉลองศาลาฉลองหอระฆังนะคะ
พี่จางนายจะท่านแล้ว อันนี้คิดแล้วเลยนี่
โอ้ยเขาจุดที่ค้านรักเร็ว
สองขั้นเลย
จากทีมช่างชาวบ้านนะคะ ร่วมแรงร่วมใจกันค่ะ
เพิ่งเห็นเหยื่อเขาก็ละ
มันของแท้
สีทองสวยงามมากค่ะ นี่หอระฆังนี้ คุณพี่ภาวินีคิชิโมโตะนะคะFC จาก ญี่ปุ่นนะคะ เป็นผู้สร้าง
เงินเขามาปั่นเนื้อเอาแตะเลือกเอา
หอระฆังที่วัดดอนสวรรค์นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะมาสร้างหอระฆังให้วัดดอนสวรรค์นะคะ ตอนนี้ทีมช่างชาวบ้านก็ทำการเก็บรายละเอียดทาสีให้สวยงามนะคะ ก่อนจะถึงวันงานฉลองหอระฆังวันที่ 6 มกราคมนี้นะคะ ซึ่งก็มี หมอลำใจเกินร้อยนะคะมา
แห้งแล้ว ทาตะวันเนาะนี่แล้วกี้มันไหมถึงเด้
เอาลำสองเลยแล้วเรามาดิ
ลำแรกเลยนะถึงนะ
เออลำ
ตัวนี้ยังลำสองตัวนั้นอีกสี่นี่
เราทำแล้วเราเจอนะ
โอ้ลำสองมันจะติดด้วยมีจะติดเลยเนาะ
มีติดในตัวนี้เนื้อไหล ตัวนี้เอาที่เนื้อน้อยแบบนี้
เอานี่เนื้อ
เอาที่เนื้อลงเอาสีไหล
โป๊ไว้แล้วจะแรกว่ะ
ลุยไปนั่ง
โป๊ไว้จะแรกเอาอันนั้นน้อยเห็นไหม
อันนี้จะเดี๋ยวอยู่ตลาดอ่ะ
เอาตัวนี้น้อยนี่
เอายันเป็นกรรมการนี่ไปช่วงได้ ไปตรงนี้ไป
รู้สึกเขาตายคารถที่
ตายคาแล้วเกินไปเกินไม่แจ้งเกิน
เงินเหลือจะรักสิ
หอระฆังสวยงามค่ะ
มันผลเรียบร้อยไปเรื่อยบ่
ก็สิมีเขาไปนะบอกเขาไปมันคัดคอโม่
จากคุณพี่ภาวินีคิชิโมโตะนะคะ เป็นผู้มาสร้าง หอระฆังให้กับวัดดอนสวรรค์จำปาดงหมู่ 6นะคะ แล้วก็ทีมช่างชาวบ้านนะคะ มาร่วมเก็บ รายละเอียดงานสีนะคะ ให้มีความสวยงามยิ่งขึ้นนะคะ ก็สาธุผลบุญ กับ คุณพี่ภาวินีคิชิโมโตะด้วยนะคะ แล้วก็ ทุกๆท่านทุกๆแรงกายแรงใจนะคะที่มาร่วม สร้างทำบุญกันครั้งนี้นะคะ ก็ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะคะ
เขาจดเขาพวกเขาจดนะจดคือบอก มื้อนี้ขายได้จะโคตร
บริเวณรอบข้างก็มีการลงดินแล้วนะคะ
ไว้
ปรับเคลียร์พื้นที่ เหลือตกแต่งนะคะ เพิ่นลงดินจากรถจ้ะนี่นะ
มีติดเนาะ
ดินเพิ่นลงจาก
นี่มัน5-6 รถบ่
งานแห้งหวะ
นี่แล้วอยู่ในนี้นี่นะ
ได้ช่ออยู่นี่เนี่ยหลายเติบเลย
อยู่ว่าสี ประมาณ8 รถบ่ มันอยู่พุ่นน่าจะ10นะครับทางอยู่ในวัด
ประมาณ10รถบ่จ้ะ ลงดินปรับพื้นที่ประมาณ10รถนะคะ
จะแหกออกว่ะ ไปลุงเอา
จะงามเลย
นั่นน่ะ
ทารอบที่สองบ่จะพอสีนะ
มาเที่ยวเดี๋ยว
รอบที่สองแล้วเนาะ
รอบที่สอง
จ้า
โอ้
สีทองสวยงามมาก
ที่มันนั้น
ในที่ผมไม่ได้ใส่ลงนะมันจริงๆเลย
มันเป็นอะไร
เอาเรา
หัวเรา
เมื่อวานนี่ดิ เอามาแต่หน้ามือสาวสวยๆเห็นแต่นั่งอยู่ตะแคร่สงอยู่ ว่า
ไว้ซื้อมาคนเยอะเนาะตัวสุดท้ายนี่
ไปนำมาตัดสี
จ้า ทาสีแล้วสวยงามมากค่ะ
มาเมื่อสีนะลายไว้โรด มันเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนหลายเลยเปลี่ยนไหมมันเพิ่มหลายมันเพิ่มหลายมันจะไหล
เพิ่ม โอ้มันระโทษเลย
มันจะใส่ลูกทายนั่น
เออ
มันไหลมันหลุดท่ามีแล้วเป็นเลย ลูกไปลูกมาลูกมาขาวก็แล่นคือเรา
นั่นแหละ
ต้องว่า
โอ้แล้วรางวัลถ้วยทองคำ
หอระฆังหลังนี้สวยงามมากค่ะ
ได้นั่นนี่ก็ติดกับประกาศกันนั่นเลย
นายหนอนยังไม่รู้เรื่อง เงินถึงเรือยังก็เรือเรืออธิบายเมื่อสมาธิฟังนี้แล้ว กรรมการก็ตั้งชื่อตั้ง
เหนือตั้งใน
วันที่ 6 มกราคม 2567 นะคะ จะมี งานฉลองหอระฆัง ก็จะมีหมอลำใจเกินร้อยนะคะ ในวันนั้น ก็ขอเชิญญาติพี่น้องนะคะ มาร่วม ทำบุญฉลองหอระฆังด้วยกันนะคะ ที่จำปาดงหมู่ 6 นะคะ ที่วัดดอนสวรรค์ค่ะ
เนี่ยเอาไปมา เงินสัจจะกันในกรรมการเนี่ยหาเงินสากให้ผม เอาลายมาเทียบ
สวยงามค่ะ วันนี้วันที่2นะคะ ที่ทีมช่าง พ่อชาวบ้านมาร่วมกัน เก็บสีนะคะ ทาสี นี่บรรยากาศบริเวณรอบๆนะคะ ภายในวัดนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแม่ครัวนะคะ ทีมแม่ครัวนะคะ มาทำกับข้าวให้ทีมช่างวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ค่ะ วันนี้มีเมนูอะไรคะให้ทีมช่าง
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ค่ะ
แกงหน่อไม้กับส้มตำ
แกงหน่อไม้ส้มตำนะคะ เมนูบ้านๆของเรานะคะ อันนี้เห็ดอะไรคะ
ห่ออะไรคะ
ห่อแกงหน่อไม้
อันนี้เห็ดหูหนูเหรอคะ
เห็ดหูหนูเห็ดหูลิง
หนูไหนคะ โอ้กล่องข้าวกล่องใหญ่มากเลยค่ะ
กองใหญ่
กระติบเหยื่อนะคะ กระติบข้าวเหยื่อ ให้ทีมช่างกินหมดกระติบเลยนะคะ
ตอนนี้ทำกับข้าวสักครู่จะไปทาสี
อ๋อเป็นทั้งแม่ครัวเป็นทั้งช่างสีใช่ไหมคะ เหมือนกันเลยค่ะ ฝั่งนู้นก็เหมือนกันค่ะ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะ ชีวิตนางรำนะคะ เป็นได้ทุกอย่างค่ะ
ทำได้ทุกอย่าง
จ้างไปรำก็ไป
คนจ้างไปรำก็ไป รับงานทุกอย่างค่ะ
รับทุกอย่างนะคะ เกี่ยวข้าวแบกกระสอบข้าวก็รับใช่ไหมคะ
อันนั้นงานหลัก
โบกปูนก็ไปใช่ไหมคะ
แบกข้าวแบกกระสอบข้าวหลักเลยนะ
งานถนัดเลยใช่ไหมคะ นางรำเพื่อชีวิต
นี่เขาใส่ยาอยากกระมอดไหนไปเบิ่งโรงงานเขาโรงงาน
แซ่บไหมคะ ตำมะฮงแซ่บไหมคะ
จอมเลยค่ะแซ่บไหมคะ
ตำมะฮงแซ่บไหมคะ
แซ่บ
แซ่บเค็มค่ะ
แซ่บเค็ม แซ่บนัวเลิกใช่ไหมคะ อืม
เผ็ดพร้อมค่ะ
ทั้งเผ็ดทั้งนัวนะคะ
มีมากระทันเหี่ยวด้วย
มะกะทันก็แซ่บนะคะ
กระทันหน้าหนาวอ่ะ ก็เลยเหี่ยว
ฮะ
เมนูวันนี้นะคะ แกงหน่อไม้ค่ะ เมนูมื้อเที่ยง แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ส้มตำนะคะ
ว่าหลายคนนี้
เอาเมื่อวานนี้กัน ประกาศกันเนิ่นๆเนาะว่าวันที่26
มันอันเขาเมื่อสิเขาอีกเขาเมื่อมันท่า
เราคงเตอเขาก็ได้ยินเบิด
มันท่าโมเมนต์ท่าด่วน
ติบข้าวเหยอะค่ะ
ค่ะ
จกเอาเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
จะไปไหนคะทำไมพายติบข้าวเหนียวจังเลยค่ะ
ติบข้าวเหยอะไปไว้ให้ช่างกินนะคะ
ไหวไหมคะ
หนึ่งสอง
ไปแล้วนะคะ
อย่าคั่วนะ อะไรคือคั่ว
ตามไปติด
กระติบข้าวเหยอะค่ะ โอ้โอ้โอ้
พากระติบข้าวเหนียวล้ม
เหยอะมากเลยค่ะ กระติบข้าวที่วัดนะคะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ แกงหน่อไม้ค่ะ แกงหน่อไม้จะเสร็จแล้วนะคะอุ้ยหอมหุยหุยแล้วค่ะ น่ากินมากค่ะ
นี่บอก
ไปหมอนั่น
ไม่เอาสั่น
โอ้โห แกงหน่อไม้สดนะคะ น่ากินมากเลย
ให้คอควายมาซิม
บอกผู้ชายก็
มาเด้อมาเด้อมาล้างมือเด้อ
แล้วก็จะมา
ดูก่อนล้างมือ มันเนี่ยคอไงมาอะไรไหมนี่
คุณครูเรียกทีมช่างมากินข้าวค่ะ
ไป
โอ้โห อันนี้อะไรคะ
ไปทำสัญญาค่ะ
อ๋อนี่ออมหนูเหรอคะ
จบเลย
เตรียมหาข้าวให้ทีมช่างนะคะ
เอาวงมานำบัดนี้
อันนี้คือ แกงอ่อมหนูนะคะ แล้วก็แกงหน่อไม้ค่ะ
นี่เกี่ยว
มันกระทันเอามาแต่ใส่ กินแล้วน่ะ
ดีดีเอามา
โอ้ยเดี๋ยวไม่บอกถ้าเข้าเดี๋ยวไม่บอก
หอมหอมค่ะแนวกินไทยบ้านค่ะ มาแซ่บๆน้ำเดียวนะคะ
ห้องเขาเจ้ามันน่ากินไหม
ของแล้ว
ยายควรผู้เดียวนั่นเลยคอยกันย่องอย่านาง
แกงหน่อไม้สด ใส่เห็ดใส่บวบ
เขาจะไปเอาห้อนไม้มาตื่มเอาบ่โอ้ยพี่แต่เฮาเนี่ยน้องมาแล้วหลังไม้น้องไม้ไม้
ว่า เป็นไม่ใหม่มาได้แล้วน้องใหม่หันสามน้อย
ทีมช่างจะมากินข้าวแล้วนะคะ พักกินข้าวเที่ยงค่ะ
จุ้งก่อนนะ
ตรงกระติบข้าวใหญ่นะคะ
อันมาวัดเราไล่จักมั้ง
เอาเนี่ยเอาจานมาเถอะซ้อน
เมนูมื้อเที่ยงนะคะ แกงหน่อไม้กับออมหนูค่ะ
อ้อมเสื้อไหวอ้อมเสื้อไหว
ออมเสือหม้อจ้ะออมเสือหม้อ
ถูกต้อง
โอ้โห
ทีมช่างพักกินข้าวเที่ยงค่ะ
หวนวืดรถบ่ตักมาบัดนี้
กระติบข้าวเยอะ พายมาจนเซเลยนะ เชิญค่ะปู่ทวดเชิญกินข้าวค่ะ ปู่ทวดค่ะปู่ทวด
80 ปีแล้วเนาะ
เออ เชื่อเลย งออีหลี ถ้าถอนงออซื่อๆเลย
พักกินข้าวเที่ยง
ไปเอ็ดงานอยู่วัดปู่ผมก็เข้าวัด
มื้อเช้าวัดอยู่พูนหวะ มื้อเที่ยงมากินข้าวที่นี่เนาะ
ดูว่ามันไม่ได้งบประมาณเนาะ
น้ำเดียวย่าน้ำเดียว น้ำเดียวค่ะน้ำเดียว
หน่อไม้สดบ่ขึ้นหน่อไม้
หน่อไม้สด
นำเดียวนำเดียวก็นำกันเนี่ย
นี่หมดนี่โอ้ยเขา
ไปหาเรียกว่า
เอาเบิด
ทุรบาลล่ะ
เขาสองกระติก
ตามหาเบ็ด
เท่าเนี่ยได้เขาเดียว เล็บเป็นกลุ่มพวกนี้เลย
เขาก็ฮ้อนแกก็ฮ้อน
ฮ้อนกับย่าเนาะกินกันแนวคนไม่ฮ้อน
มา
มาค่ะมากินข้าวนำกันเด้อจ้า
แดกกันมาจ้า
มีเอ้ยกินเวลาเอ้ยกินข้าวปุ้นเอ้ยสีอันนี้
โอ้บอกค่ะกินข้าวค่ะ
กินกับอะไรคะ
อ่อมหนู
ออมหนู หนูอะไรคะ เอาหนูไหมคะ
แกงหน่อไม้ค่ะแกงหน่อไม้ค่ะ
ทาสีไปทาสีมันเลยเนาะ เดี๋ยว
ก็เลยได้สบาย
มาค่ะมากินข้าวด้วยกันนะคะ ทุกคน
แกงหน่อไม้นะคะ
แซ่บแซ่บแซ่บเป็นหรอจ๊ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบุยบุย เก็บภาพหลังกินข้าวอิ่มนะคะ
คุณครูพาล้างจานค่ะคุณครูสอนวิชาล้างจาน
วันนี้สอนวิชาล้างจานนะคะหลังจากวิชาทาสีมาแล้วนะคะ ก็มาล้างจานนะคะ ดูหน้านักเรียนให้ครบก่อนค่ะ
มาเนี่ยเอารถมาลากรถไปแล้วกุญแจเฮ้ยถ้ามันเป็นล็อกรถแล้วกันล็อกรถออกกระจกขึ้น